นะคะทุกท่านค่ะ เข้าแถวกันสรงน้ำพระธาตุนะคะ ต่อแถวกันนะคะ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเลยเลยเข้าไป ครับ เลย เป็นรุ่นรอเลยคนอยู่คนละฝั่งก็ได้ครับอยู่คนละฝั่งก็ได้ครับ อยู่คนละฝั่งก็ได้ครับมาเลยครับมาเลยครับกลับมานี่เลยครับ ไปเลยครับ เลยครับ
เรียงแถวกันสรงน้ำพระธาตุนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ
คนละฝั่งก็ได้ครับมาเลยครับ มาเลยครับ
ใจใส่คู่เลย มีละเอาใจเออนี่
ต่อไปก็จะเป็นรายชื่อนะครับผู้บริจาคทำบุญ เพื่อที่ถวายวัดพระธาตุทำบุญบริจาคในบำรุงวัดนะครับ แล้วก็มีนายวีรพุทธนางสาวกุลันตยา พร้อมด้วยครอบครัวลำปางหนึ่งร้อยบาทนาย นายนิกรนะครับ คุณนะด้วงนะครับจากลำปางหนึ่งร้อยบาทนางสาวธรน้องสายพร้อมด้วยครอบครัว จากหนองลายลำปางหนึ่งร้อยบาท นางพันนีไทยใหม่นะครับจากลำปางหนึ่งร้อยบาท อาภัยบูลย์ สาธิชา จากลำพูนนะครับหนึ่งร้อยบาทสมพุทธ จากลำพูนนะครับยี่สิบบาทและก็นายสมนึกนางรัศมีพิเศษนะครับพร้อมครอบครัวจากลำปางหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ขออ้างประสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดพระธาตุลำปางหลวง มีองค์พระธาตุลำปางหลวง
หน้าสองข้างครับ
มรกตสองเตานะครับ พระเจ้ารัตนาเพื่อท่านและครอบครัวที่ได้ทำบุญ บริจาคเงินบำรุงวัดครั้งนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขก็มีแต่ความเจริญนะครับให้ได้อยู่ดีมีสุข เพื่อมีอายุมั่นยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรงเพื่อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ท่านได้ดีมีทรัพย์นับเป็นล้านขอให้ท่านมีบ้านใหญ่โตโตราศี ขอให้ท่านจงได้ดีในสิ่งที่ทำ จงจำเริญนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่ได้มาทำบุญครั้งนี้ท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับมีจิตศรัทธาจะมาร่วมทำบุญกับทางวัดพระธาตุลำปางหลวง ในการบริจาคเงินบำรุงวัดก็ขอเชิญนะครับมาที่โต๊ะรับบริจาค ที่ประชาสัมพันธ์นะครับ ส่วนในด้านตะวันออกที่สรงน้ำก็จะมีผ้าป่าลอยฟ้านะครับ ผ้าป่าลอยฟ้านี้เขาก็จะได้ถวายกับองค์พระธาตุลำปางหลวง ท่านที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญในการถวายพระ ผ้าป่าลอยฟ้าก็ขอเชิญนะครับมาทำบุญกันตามแต่ศรัทธาบริจาคนะครับ
เข้าแถวกันนะคะ
ส่วนในด้านตะวันออกนั้นจะเป็นผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับผ้าห่มนี้เราจะได้ถวายห่มองค์พระธาตุลำปางหลวงท่านที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญในการถวาย
แถวยาวมากค่ะ สรงน้ำพระธาตุ
ผ้าห่มองค์พระธาตุก็ขอเชิญด้านตะวันออกนะครับก็ขอเชิญนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูรอยกระสุนนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นรายชื่อนะครับผู้บริจาคทำบุญ
รอยกระสุนนะคะ รอยกระสุนของ
ซึ่ง บริจาคบำรุงวัดนะครับก็มีครอบครัววัฒนา
พระเจ้าทิพย์ช้างนะคะ
จากลำปางนะครับหนึ่งร้อยบาทครอบครัวนางปัญญามานีครอบครัวนางชา คงศรีจากลำปางหนึ่งร้อยบาท ตะวัน วราศินะครับ
คนเยอะมากนะคะ
อาภรณ์ ทีวีชีวภาพนะครับลำปางหนึ่งร้อยบาทครอบครัวแม่น้อย
ไปดูรอยกระสุนนะคะ
นางอภิกุลจากลำปางหนึ่งร้อยบาท
ตรงนี้ค่ะ
นายนิพนธ์อาบุญดิตนะครับพร้อมครอบครัวลำพูนหกสิบบาทนางเกษราภาวัน
รอยกระสุนปืนนะคะ
ราชและครอบครัวลำปางหนึ่งร้อยบาทพระวีนานะครับพระวีไทยจากลำปาง
เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม
มาที่สิบบาทก็อนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ขออ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดพระธาตุลำปางหลวงตอนนี้องค์พระธาตุลำปางหลวง
ตรงนี้
องค์พระธาตุลำปางหลวงจงดลบันดาลให้ท่านนะครับ
เออรอยกระสุนนะคะเห็นแล้วนะคะนี้นะคะรอยกระสุนนะคะ
และครอบครัวที่ได้ทำบุญครั้งนี้นะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญเมื่อได้อยู่ดีมีสุขนะครับ
รอยกระสุน นะคะ
ท่านปีใหม่คงทำบุญยาวปีสุขภาพแข็งแรง
รอยกระสุนปื นนานทิพย์ช้าง
เพื่อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
วีรบุรุษแห่งนครลำปาง
ขอให้ท่านได้ดีมีทรัพย์
พศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้านานทิพย์ช้าง
ท่านเป็นลาภขอให้ท่านมีบ้านใหญ่โตโตอาสู
ต้นตะ ต้นตระกูล
ขอให้ท่านจงได้ดีในสิ่ง
ณลำปาง ณลำพูน ณเชียงใหม่
ทาง อาจงเจริญนะครับ
และเชื้อเจ็ดตน ยิงเท้ามหายศ
อนุโมทนาสาธุ กับทุกท่านนะครับที่ได้มาทำบุญวันนี้
แม่ทัพเมืองลำพูนซึ่งตอนนั้นเป็น
ถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญแล้วก็ขอเชิญนะครับ
ขึ้นกับพม่านะคะ ซึ่งเป็นเมืองของพม่า
มาที่โต๊ะรับบริจาคที่ประชาสัมพันธ์นะครับ
ถูกรั้วทองเหลืองนะคะตามรอยที่เห็นนี้นะคะ
มาร่วมกันทำบุญบริจาคเงินบำรุงวัดกับวัดพระธาตุลำปางหลวงก็ขอ
This is the hole of
เชิญนะครับ
bullet which
สำหรับท่าน
man ทิพช้างช็อต เท้ามหายศนะคะที่ ยิงมหายศนะคะช็อตนะคะ <laughs> อ่านไปเรื่อยนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูไหนอีกเนาะนะคะ ที่จริงมีที่ดูเยอะแยะนะคะ
ฉะนั้นท่านใดที่มาแล้วนะครับจะทำบุญนะครับบริจาคเงินบำรุงวัดตามประมาณที่โต๊ะนะบริจาคที่ประชาสัมพันธ์นะครับ ทางวัดพระธาตุลำปางหลวงนี้นะครับ
ร้อนมากค่ะ
ก็เป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของลำปางนะครับแต่ก็มีปัญหาในด้าน นะครับก็ได้ ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ทรงพระพุทธบาทนะครับการบูรณะนี้ก็อาศัยแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องร่วมกันทำบุญนะครับถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญบริจาคเงิน บำรุงวัดก็ขอเชิญนะครับ ตามแต่ศรัทธานะครับตามแต่ศรัทธาบริจาคจดเอาลายหมายเอาชื่อไว้นะครับแล้วก็จะได้อนุโมทนาอ่านรายชื่อ ผู้ทำบุญบำรุงเทวดาได้รับรู้รับทราบนะครับ ขอให้ บำรุงวัดก็ขอเชิญนะครับ อาจจะได้รับการออกจากน้ำ
ไปลูกไป
ไปเช้านะครับ ท่านมาเช้านี้ต่อไปก็เป็นการทำบุญวัดพระลำปางหลวง ถ้าท่านใดที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญโดยการถวายภัตตาหารเช้านะครับ ก็ท่านใจ หลวง นำเงิน ท่านที่มานะครับ แล้วก็ท่านนี้ก็จะเป็น ท่านที่จะมาทำบุญ นะครับ ท่านที่จะทำบุญก็มาเลยนะครับท่านเลยนะครับ อยู่ได้ที่ใจ ของที่หาเป็นข้าวแดงนะครับ ตอนนี้ก็จะลงออกนะครับท่านจะลงออกท่านจะเป็น ผ้าเลยนะครับ ผ้าตรงนี้เราจะเป็นอะไรเลย ผ้า ที่
ไปปันปันปัน
ผ้าเลย
อันนี้ใช่ไหม
ผ้า ก็จะเป็นผ้า ไปเลย แล้วก็ตัวเรานะครับ ที่ผ้าแดง
ครับจดชื่อเลยครับจดชื่อเลย ครับ ทางนี้นะครับคณะกรรมการก็ร่วม เพื่อท่านมาทำบุญกับทางวัดนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทอง ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับเด้อพุทธวัดวัตถุมงคลของวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ทางวัดจะจัดเพื่อท่านมาเลือกเอาเลยนะจะเอาแบบไหนนะครับ วัตถุมงคลของวัดพระธาตุลำปางหลวงครับ
สถูป พระอัฐิ เจ้านางศรีอโนชาเจ้าแม่ คลองศรีอโนชา พระอัครชายาในสมเด็จกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถพระนางทรงเป็นธิดาเจ้าฟ้าชายแก้วและ เจ้าแม่จันทาเทวีเชื้อสายของพระยาสุรวะลือชัยสงครามหรือพระเจ้าทิพช้างนะคะ เจ้าครอกนะคะเจ้าครอกฟ้าเนาะ พระครูมหา เจตยาภิบาล ถาถาวโรนะคะ เดี๋ยวจะลงถ่ายคลิปเอานะเพื่อนๆ เพราะว่าไลฟ์สดไม่ค่อยมีใครเข้ามาเนาะ ถ่ายคลิปต่อ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ ชิวาว่าคุณผัดไทย น้องวัน ถาปณี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับท่านที่จะเข้า ปิดทององค์พระเจ้าแก้วมรกตนะครับเข้าทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ออกทางขวามือ
คนเยอะมากนะคะวันนี้เป็นวัน
เพื่อความเป็นระบบระเบียบนะครับ
สงกรานต์ของวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ เมื่อวานนี้จะเป็น
เอาดอกไม้ธูปเทียนวางบนพานนะครับเอาเข้าไปได้เฉพาะแผ่นทองคำนะครับ
หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่อยู่เนาะ พรุ่งนี้จะเป็นของวัดไหลหิน
เอาดอกไม้ธูปเทียนวางบนพานนะครับ
ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เอ่ยนามมานะคะ คุณถาปณี คุณผัดไทย ชิวาว่านะคะ
โอ้โหอย่าจับนี่ว่าอย่างมันมีหนาม
น้องวันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เอาเข้าไปเฉพาะแผ่นทองคำนะครับเด้อไม่ได้เอาไม้เข้าไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาดอกไม้ธูปเทียนวางบนพานเลย
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ